ขออ้างอิง Goldman Sachs แล้วกัน Goldman Sachs เขาก็ให้ upside ไปถึง สี่พันเก้าร้อย คำถามคือเออแล้ว Goldman Sachs จะผิดไหม ก็ทองคำมันก็เลยยังดูเหมือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนนะครับยกเว้นนะครับเรื่องของรัสเซียยูเครนจูบปากกันซึ่งผมไม่คิดว่าจะรวดเร็วทันใจเราได้นัก แล้วถ้าเกิดรัสเซียยูเครนจูบปากนะครับมีการคืนตัว พันธบัตรที่ freeze ของรัสเซียไว้คืนดอลลาร์ให้กับรัสเซียไปอย่างเงี้ยโอ้โห จะเกิดอะไรอ่ะ
คือทองจะจบรอบเลยไหม สอง ปีขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะลงแรงๆแบบที่เราเคยเห็นในอดีต สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speaker ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event
แล้วทองเอาได้ไหมเนี่ยผมกลับมองว่าทองเนี่ยมันแสดงได้ถึงอาการที่แข็งแกร่งออกมาให้เราเห็นแล้ว นะครับเออคือเมื่อคืนอาจจะดูเหมือนลงหนักอะแต่มันก็ มันก็พอเข้าใจได้มันเป็นอาการตกใจจากการ silver นะครับ เอ่อแต่ดูจากอาการตลอด สองสาม เดือนที่ผ่านมาเอาตั้งแต่ตอนเดือนตุลาคมแล้วกันตั้งแต่ที่มันควรต้องจบรอบอะแล้วมันยืนได้ นะครับก็ เห็นความแข็งแกร่งบางอย่าง บวกกับปีหน้า เอ่อขออ้างอิง Goldman Sachs แล้วกัน Goldman Sachs เขาก็ให้ upside ไปถึง สี่พันเก้าร้อย คำถามคือเออแล้ว Goldman Sachs จะผิดไหมก็มีโอกาสผิดแหละแต่เราก็ต้องมองดูที่เหตุผลในปีหน้าด้วยครับว่า มันน่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะครับปีหน้าเนี่ยผมคิดว่า ภาพของดอกเบี้ยต่ำเนี่ยมันจะ มันจะเกิดขึ้น นะครับเช่นถ้าเราคิดว่าเฟดปีหน้าส่งสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยครั้งเดียว แต่ตลาดเชื่อว่าสองครั้ง ไปไปมามันอาจจะได้มากกว่าเท่ากับสองครั้งก็ได้ จากอะไรหนึ่งอย่าลืมว่าประธานเฟดเปลี่ยนตัวนะครับอย่างที่สองเนี่ยสิ่งที่ทุกคนไม่ได้คิดกันเลยก็คือ China Shock China Shock ก็คือตอนนี้ภาคการผลิตของจีนเนี่ยโอ้โหแม่งสมบูรณ์แบบ นะครับแล้ว ถ้าศาลสูงอเมริกานะครับเขาตัดสินเรื่องของ tariff นะครับ reciprocal เนี่ยว่าเฮ้ยมัน มันเกินเกินเป็นการใช้อำนาจเกิน เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวใช้อำนาจประธานาธิบดีเกินขอบเขตเนี่ย ถ้าตัดสินออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็ tariff มันก็จะซาลง โอ้ จีนซึ่งปีที่แล้วเจอ tariff ทั้งปีเนี่ยนะครับ ยังสามารถเอาอยู่ได้เลย ปีหน้าถ้าไม่มีเรื่องนี้สินค้าจากจีนจะขนาดไหนนะครับเขาเรียกว่า China Shock สองจุดศูนย์ มันจะเกิดขึ้น คลื่นของพายุสินค้าจากจีนมันจะโถมซัดกระหน่ำทั่วโลก ถ้าอยากรู้ว่าซัดแล้วเป็นยังไงดูเมืองไทยเป็น เป็นสำคัญนะฮะ เมืองไทยปีนี้เป็นเหยื่ออันโอชะนะฮะ จากสินค้าที่จากจีนที่พาเลทเข้ามา เราจะสังเกตได้เลยว่าเงินเฟ้อเราทำไมแบงก์ชาติถึงตั้งเป้าติดใกล้ศูนย์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าภาคการผลิตเราตอนนี้มันสินค้ามันต่ำมาก มันถูกมาก แต่ไอ้ทุกวันนี้ที่เรายังเงินเฟ้อยังไม่ถึงขนาดแบบติดลบเลย เพราะว่าพวกภาคบริการเราอ่ะ มัน มันยังสูงมาก ค่าแรงเราสูง ทุกอย่างเราสูงนะครับ ก็ทำให้เงินเฟ้อจากภาคบริการเราไม่ได้ ไม่ได้ลงต่ำ โอเค เราก็จะได้เห็นเนี่ย นี่คือตัวอย่างเมืองไทย ตัวอย่างชัดเจนเลย พอเจออภิมหาคลื่นสินค้าจากจีน เงินเฟ้อเราโดนกดต่ำ ใช่ปะ ปีหน้าทั่วโลกจะเจอแบบนี้โดยเฉพาะในอเมริกา การลดดอกเบี้ยมันก็เลยง่ายที่จะเกิดขึ้นนะครับ มันน่าจะเป็นปัจจัยหนุนทั้ง Equity แล้วก็สินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ ก็ทองคำมันก็เลยยังดูเหมือนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการลงทุนนะครับ ยกเว้นนะครับ เรื่องของรัสเซียยูเครนจูบปากกัน ซึ่งผมไม่คิดว่าจะรวดเร็วทันใจเราได้นักนะครับ ยังถ้าดูจากเซเลนสกี้ดูจากอะไรหลายอย่าง ดูจากสไตล์โดนัลด์ทรัมป์ด้วย ยัง เพราะฉะนั้นปัจจัยที่จะทุบทองให้มากที่สุด
ค่ะ
ผมยังไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงแบบ สาม เดือนแรกของปีหน้า ทองมันก็เลยยังน่าจะมีโอกาสเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการลงทุนได้อยู่นะครับ เช่นเดียวกับหุ้นนะ เออ นะครับ ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกอะ ปัจจัยสำคัญเลยก็คือ ปีหน้าเงินเฟ้อมันจะถูกกดต่ำมากๆนะครับ
ค่ะ ส่วนฝั่งของรัสเซียยูเครนเนี่ย ล่าสุดทางคุณเซเลนสกี้กับคุณทรัมป์นี่บอกว่าความคืบหน้าไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เกิดอยู่ๆสามารถดีลกันขึ้นมาได้นะคะ เกิดแผนสันติภาพใช้กันได้ขึ้นมาในช่วงต้นต้นปีเนี่ยนะคะ พี่ปิงกระทบทองไหมคะ
คือพอดีมันสังเกตป่ะว่ามัน มันตลกมากเลย มันข่าวนี้มันมาเมื่อคืนพอดี แปลว่าอะไร แปลว่าดีลสันติภาพเนี่ย มันคุยกันมาตั้งนานแล้ว แล้วก็คืบหน้ามา มาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่ฟัง เราไม่ได้ฟัง เราไม่ได้ฟังข่าวเรื่องนี้ เพราะอะไร เพราะเราเห็นทองขึ้น เห็นเงินขึ้นไปเรื่อยๆ แต่พอทองมันลง อ๋อ ข่าวนี้แหละสำคัญ เราก็เลยไปหยิบมาไง เห็นไหมฮะ ก็อาจจะมีผลนะครับ แต่อย่าลืมว่ามันก็ต้องขึ้นอยู่กับฝั่งปูตินด้วย นะครับ และแผนสันติภาพที่ว่าเนี่ย ยังไม่รู้คืออะไร แต่ว่าดีไม่ดียูเครนปีหน้าจะมีการเลือกตั้ง ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อเลยนะครับ ก็ต้องรอดูมากกว่านะครับ
ค่ะ แต่ว่าคือท้ายที่สุดถ้าเขา end game จริงเนี่ย มันกดดันทองไหมคะ จริงๆกีตาร์เคยคุยกับพี่ปิง
กด
ปิงค่อนข้างกลัวประเด็นนี้อยู่พอสมควรนะปีที่แล้ว
ใช่ ใช่ ก็มันเป็นหนึ่งในเหตุผลใหญ่ที่ทำให้บรรดาธนาคารกลางต่าง ๆ ทั่วโลกซื้อทอง เอ่อ มาเป็น reserve นะครับ แล้วก็เป็นปัจจัยดันที่ทัน ดันทองขึ้นมา พอดันทองขึ้นมาก็ดัน Silver ขึ้นมาบ้าง แล้ว Silver ช่วงหลังมันขึ้นมาด้วยตัวมันเอง อ่า พอ Silver ช่วงหลังขึ้นด้วยตัวมันเองก็ช่วยดันทองอีก ต่างคนต่างสลับกันดัน งั้นปีหน้าถ้าเรื่องรัสเซียยูเครนจูบปากจริงก็ทองก็เตรียมพังนะครับ
พังที่ว่านี่คือระดับไหนคะพี่ปิง คือพัง คือทองจะจบรอบเลยไหม สองปีขึ้นมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจะลงแรงๆแบบที่เราเคยเห็นในอดีต หรือว่ามันมีบางมุมที่มองว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่สำคัญของโลกไปแล้ว เป็น reserve เป็นสิ่งที่เอามาช่วยลดความเสี่ยงเรื่องของการเสื่อมค่าของดอลลาร์ มันลงมันก็จะไม่ลงแรง
มันประวัติศาสตร์มันสอนเราแล้ว อย่างที่คุณกีตาร์ได้โชว์ตัวเลขออกมา เออ มันประมาทไม่ได้ มัน มันตอบไม่ได้หรอกว่าเป็นยังไง เพราะว่าตอนมันขึ้นมา มันก็ขึ้นมาด้วยธนาคารกลางซื้อ ซื้อจริง ๆ ด้วย แล้วถ้าเกิดรัสเซียยูเครนจูบปากนะครับ มีการคืน เอ่อ ตัวพันธบัตรที่ freeze ของรัสเซียไว้ คืนดอลลาร์ให้กับรัสเซียไปอย่างเงี้ย โอ้โฮ มันจะเกิดอะไรอะ นึกภาพดิ ก็หยองอะ มันอาจจะไม่จำเป็นต้องลงในระดับแบบดอดาว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดหรอก โอ้ ขอสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากยอดก็หนักแล้วนะ
ค่ะ
นะครับ ก็ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะขนาดไหน รู้อย่างเดียวก็น่ากลัวนะครับ แต่ไม่คิดว่าจะเกิดนะ อืม
งั้นพี่ปิงแนะนำยังไงกับทองคำคะพี่ปิงคะ
คือปีหน้ามันเหมือนเดิมเลยคุณกีตาร์ ก็คือ ทีน่า นะครับ There is no alternative มันไม่มีทางเลือกอื่น เงินเฟ้อถูกกดต่ำ ดอกเบี้ยมีลุ้นจะปรับลดลงนะครับ เอ่อ ภาพการเติบโตของโลกยังคงมีอยู่ ปีหน้า จี ดี พี growth โลกนะครับ ก็อย่างน้อยๆ ไอ เอ็ม เอฟ ก็มองไว้ประมาณ สองจุดสาม นะครับ เอ่อ ตัวอเมริกาเองนะ เราจะเห็นได้ว่า เฟดเองปรับจาก หนึ่งจุดแปด เป็น สองจุดสาม นะฮะ Goldman Sachs อะไม่ได้มอง สองจุดสาม ด้วย เขาให้ สองจุดห้า ด้วยมั้งนะครับ สองจุดห้า สองจุดหก เนี่ยแหละของอเมริกา
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ